สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Kuyang สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวได้เล่าถึงครูหนุ่มคนหนึ่ง ที่เข้าไปสอนนักเรียนในหมู่บ้านชนบท และมันก็ทำให้เขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าขนลุก เขาจึงพยายามค้นหาคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับบีโม คู่หนุ่มที่กำลังตกอับ เนื่องจากเขามีปัญหาด้านการเงิน แทบจะเอาตัวไม่รอดก็ว่าได้ แต่สุรีหญิงที่เป็นแฟนสาว ก็ไม่เคยว่าอะไรให้ เธออยู่เคียงข้างเขา ถึงแม้จะลำบากแค่ไหนก็ตาม และตอนนี้บีโม ก็ต้องย้ายไปสอนในที่ใหม่ ซึ่งโรงเรียนที่ว่านั้น ตั้งอยู่ในหมู่บ้านมัวราตาปา แถวเขตชนบทอันห่างไกล บีโมกับสุรีก็พากันเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางไปที่นั่น และการเดินทางในครั้งนี้ ก็มีชาวบ้านออกมารับนะครับ แต่ขณะที่กำลังนั่งรถ จู่ๆสุรีก็เห็นอะไรบางอย่างแปลกๆ เธอเห็นว่ามีดวงไฟสีแดง ได้ลอยผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยความสงสัย เธอจึงพยายามมองหา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้น มันคือหัวของคนที่ลอยอยู่กลางอากาศ หรือเรียกง่ายๆว่าผีกระสือนั่นเองครับ แค่นั้นยังไม่พอ ในระหว่างเดินทาง อยู่ดีๆสุรีก็เกิดอาการเวียนหัว เธอจึงบอกให้คนขับจอดรถ เพื่อที่เธอจะลงมาอ้วก และในขณะนี้เอง เธอก็ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆอีกครั้ง เมื่อเธอเห็นว่าในป่า เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่ออกมา เธอจึงเรียกให้ทุกคนมาดู ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าสิ่งสิ่งนั้น มันคือกล่องไม้ใบใหญ่ ที่กำลังจะเคลื่อนตัวออกมานะครับ จูนายชายที่เป็นคนขับ ก็บอกให้ทุกคนรีบขึ้นรถ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร แต่ในตอนนั้น รถของพวกเขาก็ไม่สามารถขับได้ จูไนจึงบอกให้สุรี โยนอาหารที่ไม่กินแล้วลงไป ทางด้านสุรีก็ทำตามที่เขาบอก และจู่ๆรถก็สามารถขับไปได้เฉยเลย พอมาถึงท่าเรือ ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปยังหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้แวะพักกินข้าวกินปลาเพื่อเอาเรี่ยวแรง แต่ด้วยความที่ค้างคาใจ บีโมก็ได้ถามนะครับ ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนมันคืออะไร ทาโนชายอีกคนก็บอกว่า นั่นคือโลงศพของคนตาย พวกมันหิวกระหายจึงออกมาหากิน บีโมก็ได้ถามต่อนะครับ ว่าแล้วทำไมมันถึงขึ้นมาจากหลุมได้ จูไนก็บอกว่าไม่เสมอไป เพราะโลงศพของคนที่ตายแบบธรรมดา ก็อยู่ในดินเหมือนกับที่อื่น แต่สำหรับโลงศพของคนที่ใช้มนต์ดำ จะถูกนำไปมัดติดกับต้นไม้เอาไว้ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง และหลังจากทานข้าวเสร็จ บีโมกับสุรีก็ต้องไปขึ้นเรือ เพื่อที่จะเดินทางไปยังหมู่บ้านนะครับ และบังเอิญตอนนั้น พวกเขาก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาทัก ซึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าทิงเกน เป็นครูสอนภาษาพื้นเมือง ที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่เขายังไม่ได้กลับด้วย เพราะเขามีธุระต้องไปทำต่อ จนเวลาผ่านไปสักพัก บีโมกับสุรีก็เดินทางมาถึงหน้าหมู่บ้าน สัมผัสแรกที่พวกเขาได้เจอ คือความเงียบสงัด วังเวงน่ากลัวแบบบอกไม่ถูก แถมบรรยากาศรอบข้าง ก็เต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบ อย่างกับป่าช้าไม่มีผิด และพอเดินได้สักพัก พวกเขาก็ได้พบกับโลงศพ ที่แขวนอยู่ตามต้นไม้ พอพวกเขาได้เห็น ขนดากของพวกเขาก็ลุกตั้งกระดือเลยนะครับ และสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางมาถึง ซึ่งกัสโนครูใหญ่ประจำโรงเรียน ก็ได้ออกมาต้อนรับ จากนั้นเขาก็พาทั้งคู่ไปยังบ้านพัก ที่ว่างอยู่หลังหนึ่งพอดี โดยเขาได้บอกว่าที่นี่ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ไม่มีไฟฟ้าหรือสัญญาณมือถือ แต่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะที่นี่อยู่กันแบบฉันพี่น้อง ไม่มีโจร ไม่มีความรุนแรง และบ้านหลังข้างๆก็มีคนอาศัยอยู่ ซึ่งเป็นบ้านของครูทิงเก้นนั่นเองครับ พอถึงตอนค่ำ ครูใหญ่ก็ได้อยู่ทานอาหารด้วยกัน เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ไมตรี และเขาก็ได้เล่าเรื่องของโรงเรียนนี้ให้ฟัง โดยเขาเล่าว่าที่นี่ มีนักเรียนแค่เจ็ดคน เนื่องจากเด็กๆติดโรคระบาด หลังจากที่หมู่บ้านถูกน้ำท่วม หลายครอบครัวจึงพากันย้ายหนี พอพูดจบ ครูใหญ่ก็ได้ถามกับสุรี ว่าตอนนี้เธอทำงานอะไร สุรีก็บอกว่าเธอน่ะว่างงาน ครูใหญ่จึงเสนอว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ให้เธอสวมบทเป็นครูอีกคน ไว้สอนเพิ่มเติมให้กับเด็กๆ อย่างน้อยเธอก็จะมีรายได้ สุรีที่ได้ยินเธอก็สนใจนะครับ พอทานข้าวเสร็จ ทุกคนก็เตรียมตัวแยกย้าย ทางด้านสุรีก็ทำหน้าที่แม่บ้าน โดยการเอาจานไปล้าง แต่ในขณะนี้เอง เธอก็ได้ยินเสียงของหล่น พอหันไปดูก็พบว่าเป็นผลไม้ ที่กำลังกลิ้งเข้ามาหาเธอ เธอที่เห็นจึงจะเดินไปเก็บ แต่หนังก็ทำให้เราเห็นว่าที่หน้าต่าง มันมีผีตนหนึ่งได้ลอยอยู่ ส่วนทางด้านบีโม เขาก็ได้ถามบางอย่างกับครูใหญ่นะครับ เขาถามว่าในหมู่บ้านนี้ มีตายายแก่ๆบ้างไหม พอดีว่าตอนที่เข้ามา พวกเขาได้พบกับตายายแก่ๆที่เอาน้ำมาให้ดื่ม ครูใหญ่ก็บอกว่านั่นคือบืออลัง กับทัมบีภรรยาของเขา ทั้งคู่มีนิสัยแปลกๆหลังจากที่สูญเสียลูกไป หลายๆคนก็ลือกันว่า พวกเขานั้นเล่นมนต์ดำคุณไสย แต่ครูใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเขาอยู่ที่นี่มานาน ไม่เห็นจะมีอะไร พอพูดจบ ครูใหญ่ก็ขอตัวกลับออกไปนะครับ ส่วนบีโมกับสุรี ก็พากันเตรียมตัวเข้านอน แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน บีโมก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากนอกบ้าน เขาที่เดินตามไป ก็พบว่าเสียงนั้นมันดังมาจากประตู ที่เหมือนมีใครพยายามจะเข้ามา เขาจึงทำใจดีสู้เสือเปิดประตูออกไป ซึ่งก็เห็นว่าคนคนนั้น คือยายแก่ที่พวกเขาได้พบในป่า ยายแก่ก็ตรงเข้ามาหาสุรี โดยฉากนี้ทั้งคู่ก็ขยับไม่ได้นะครับ ราวกับว่าถูกมนต์สะกด และยายแก่ก็เอามือจับไปที่ท้อง จากนั้นเธอก็ได้มนต์คาถา พอทำเสร็จเธอก็ได้กลับออกไป และจู่ๆทั้งสอง ก็สามารถหลุดออกมาได้ พอถึงตอนเช้า บีโมก็ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับครูใหญ่ฟัง แต่ดูเหมือนว่าครูใหญ่จะไม่สนใจนะครับเขาตอบส่งๆว่าไม่มีอะไรหรอกจากนั้นครูใหญ่ก็ได้พาทั้งคู่ไปแนะนำตัวให้กับนักเรียนได้รู้จัก แต่พอถึงเวลาเข้าสอน ทางด้านสุรีก็เริ่มเจอบางอย่างแปลกๆเธอเห็นว่าในห้องเรียน มีแต่ผียืนอยู่เต็มไปหมด แถมที่นอกหน้าต่าง ก็มียายแก่คนเดิมได้ยืนจ้องเธออีกด้วย พอถึงตอนค่ำ สุรีก็ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับบีโมฟัง บีโมก็บอกว่าอาจเป็นเพราะเรามาอยู่ใหม่ พวกวิญญาณจึงอยากมาทักทาย เช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้ไปสอนตามปกตินะครับ ซึ่งตอนนั้น สุรีก็เห็นว่าที่ข้อมือของเด็กบางคน ได้สวมกำไลอยู่เธอจึงถามว่ามันคืออะไร เด็กคนนั้นก็บอกว่า นี่คือเครื่องรางไม้เหล็กที่ครูทิงเก้นได้ทำขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ สุรีที่ได้ยินเธอก็ถามต่อว่าสิ่งชั่วร้ายที่พูดหมายถึงอะไร เด็กคนนั้นก็ชี้มือเข้าไปในป่า พอเธอหันไปดู ก็เห็นว่าเป็นยายแก่คนเดิม ที่กำลังยืนจ้องมาที่เธอ และขณะเดียวกัน ก็มีเสียงกรีดร้องได้ดังขึ้น พอทุกคนวิ่งไปดู ก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งถูกบางอย่างเข้าสิง เด็กคนนั้นชี้มือมาที่ท้องของสุรี เหมือนกับว่าต้องการอะไรบางอย่าง ทางด้านสุรีที่รู้สึกกลัว เธอจึงเป็นลมสลบไป พอตื่นขึ้นมา เธอก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่บ้านแล้วแต่ตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากข้างนอกเธอที่เดินไปดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าเป็นผียายแก่ ที่ถอดหัวลอยเข้ามาหาเธอ เธอที่เห็นจึงสะดุ้งตื่นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝันนะครับ พอถึงตอนเช้า บีโมก็ได้รับแจ้งจากครูใหญ่ ว่าวันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเพราะเขาจะพาไปหาผู้ใหญ่บ้านแทน เพื่อปรึกษาหารือในเรื่องที่เกิดขึ้น และพอทุกคนได้มารวมตัวกัน ผู้ใหญ่บ้านก็ได้แนะนำผู้หญิงคนหนึ่งให้รู้จัก ซึ่งเธอมีชื่อว่ามีนา เป็นหมอผีประจำที่นี่นะครับ และมีนาก็ไม่รอช้า เธอจับไปที่มือของสุรีทันที และก็ทำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่ผีพวกนั้นต้องการ ก็คือเด็กที่อยู่ในท้อง นั่นหมายความว่าสุรีกำลังมีลูกนั่นเอง ทางด้านสุรีไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ ที่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ แต่มีนาก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เธอจะดูแลเต็มที่ ไม่ให้ปีศาจเข้ามาใกล้อย่างแน่นอน แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ จู่ๆสุรีก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนว่าเธอจะถูกผีเข้าสิง และผีตนนั้นก็พยายามจะพาเธอหนี มีนาจึงบอกให้ทุกคนจับเธอเอาไว้ อย่าให้หลุดออกไปได้เด็ดขาด จากนั้นมีนาก็รีบทำน้ำมนต์ แล้วเอามาให้กับสุรีดื่ม นั่นจึงทำให้อาการสงบลง และตอนนี้ทางด้านบีโม ก็ไม่อยากให้สุรีอยู่ที่นี่แล้วนะครับ พอเขารู้ว่าเธอตั้งท้อง เขาจึงจะส่งเธอกลับไปอยู่ในเมือง แต่ในระหว่างเก็บของ จู่ๆก็มีใครบางคนได้มาเคาะที่หน้าต่าง พอเปิดออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นครูทิงเก้นที่กลับมาแล้ว ซึ่งเขาได้ข่าวว่าสุรีนั้นถูกผีสิง เขาจึงจะเอาเครื่องรางมาให้ และเขาก็บอกว่าคืนนี้ เรือไม่สามารถขับออกไปได้ ให้รอพรุ่งนี้ดีกว่า ส่วนความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องราง ไปวางไว้ตามเสาบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมารบกวน ทางด้านบีโมก็รับฟังนะครับ เขารีบปิดหน้าต่างแล้วก็เข้านอนทันที แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน พวกเขาก็ต้องสะดุ้งตื่น เนื่องจากตอนนั้นมันเหมือนจะมีเสียงของผี ได้ลอยอยู่รอบๆบ้าน คล้ายกับว่ามันไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ทางด้านบีโมก็ได้แต่กอดซูรีเอาไว้ เพราะเขาไม่อยากให้เธอกลัว พอถึงตอนเช้า เขาก็จะรีบพาเธอกลับออกไป แต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด เมื่อเขาเห็นว่าที่ท่าเรือ มันถูกใครบางคนเผาทำลาย ไฟนั้นโหมลุกไหม้ จนท่าเรือไม่สามารถใช้งานได้ แถมตอนนั้น ซูรีก็ได้หายตัวไปอีกด้วย ทุกคนจึงช่วยกันตามหา แต่ก็พบแค่เสื้อผ้าที่ถูกทิ้งเอาไว้ บีโมที่หยิบขึ้นมาดู เขาก็เห็นว่าที่ใกล้ๆกัน มันมีสร้อยข้อมือได้หล่นอยู่ ซึ่งเขาก็จำได้นะครับ ว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของอัมปอง ชายที่เป็นเลขาผู้ใหญ่บ้าน พอได้รู้แบบนั้น บีโมก็ตรงไปหาอัมปองทันที แต่เขาก็ตีหน้าซื่อไม่ยอมรับ บีโมที่ควบคุมสติไม่ได้ จึงทำให้ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน แต่จู่ๆทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อภรรยาของอัมปอง ได้เอาสร้อยอีกเส้นมาให้ดู อัมปองจึงบอกว่าสร้อยเส้นนี้ เขาไม่ได้มีคนเดียว บีโมที่เห็น ก็พยายามตั้งสติ จนสุดท้ายเขาก็จำได้ว่า ตอนที่เขาจับมือกับทิงเก้นที่อยู่ท่าเรือ ทิงเก้นก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกัน พอได้รู้แบบนั้นเขาก็จะตามไปเล่นงาน แต่มีนาก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับ เธอบอกว่าทิงเก้นน่าจะเป็นลูกน้องของทัมบี ซึ่งเก่งด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ มีนาจึงบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ให้พวกเรารีบไปตามหาสุรีให้เจอ เพราะเธอนั้นเป็นตัวแปรสำคัญ ถ้าทำบีไม่ได้เด็กทุกอย่างก็จบ จากนั้นมีนาก็ได้ทำพิธีนะครับ คล้ายกับเป็นการสุ่มหาที่อยู่ของสุรี ซึ่งทุกคนก็เห็นว่ามีควันสีขาว ได้นำพาพวกเขาเข้าไปในป่า จนสุดท้ายบีโมก็ได้พบกับสุรี ที่นอนอิดโรยอยู่ตรงโคนไม้ใหญ่ แต่จะพาเธอกลับไปที่บ้านก็ไม่ได้ เพราะเกรงว่าทิงเก้นจะดักเล่นงานพวกเขา มีนาจึงพาทุกคนมายังบ้านของเธอ ที่ตั้งอยู่กลางป่า แต่จู่ๆเธอก็สัมผัสได้ว่า ผีกระสือยายแก่ทำบี รู้แล้วว่าพวกเธอนั้นอยู่ที่ไหน เธอจึงบอกให้ทุกคนรีบเข้าไปในบ้าน จากนั้นเธอก็เริ่มทำพิธี เพื่อช่วยปกป้องสุรีเอาไว้นะครับ และในตอนนั้น เสียงของผีกระสือก็ดังอยู่รอบๆบ้าน ทุกคนที่ได้ยินก็เอามืออุดหู ทางด้านมีนาก็บอกว่าไม่ต้องกลัว มันไม่สามารถเข้ามาได้หรอก เพราะเธอได้ทำเครื่องรางป้องกันเอาไว้หมดแล้ว ขณะเดียวกัน ทางด้านสุรีก็เริ่มจะมีสติ บีโมจึงได้ถาม ว่าใครเป็นคนจับตัวคุณไป สุรีก็บอกว่าทิงเกน และดูเหมือนเธอจะมีบางอย่างพูดต่อ แต่จู่ๆมีนาก็ทำให้เธอสลบ โดยให้เหตุผลว่า เธอต้องพักผ่อนให้มาก และในตอนนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เสนอ ว่าเขากับอัมปองจะออกไปตามล่าทำบีเอง เพราะเขาอยากรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มีนาก็บอกว่าไม่มีประโยชน์หรอก เพราะคนที่สามารถจะจัดการกับเธอได้ คือบีโมแค่คนเดียว พอพูดจบ เธอก็ได้ยื่นมีดอาคมให้กับบีโมนะครับ จากนั้นเธอก็บอกว่า วิธีที่จะจัดการกับผีกระสือได้ คือต้องตามหาร่างที่แท้จริงให้เจอ มันมักจะถอดร่างเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง พอได้รู้แบบนั้น ผู้ใหญ่บ้านกับครูใหญ่ก็อาสาจะไปด้วย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ทิงเก้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับ เขาแอบย่องมาที่บ้านของมีนา เพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ส่วนพวกผู้ใหญ่บ้านก็ขี่รถลัดป่าฝ่าดง จนสุดท้ายก็ไปถึงบ้านของทัมบี ซึ่งก็เห็นว่าตอนนั้นทัมบีกับบืออลังกำลังนั่งทำพิธีกรรมอยู่ แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพวกเขานั้นแข็งทื่อ เนื่องจากโดนเวทมนต์สะกดเอาไว้ และจู่ๆบืออลัง ก็ได้เผยบางอย่างให้กับทุกคนได้รู้ เขาบอกว่าทัมบีน่ะเป็นผีกระสือจริงๆ แต่เธอไม่ได้มีอันตราย ทุกคนนั้นเข้าใจผิด เพราะที่นี่ไม่ได้มีผีกระสือแค่ตนเดียว พอได้ยินแบบนั้น ทุกคนก็ทำหน้าเหวอ เพราะในความจริงแล้ว พวกเขากำลังถูกหลอกนะครับ มีนานั้นคือผีกระสือที่ถูกพูดถึง และเธอก็คือคนที่ต้องการเด็กในท้องของสุรี ส่วนยายแก่ทัมบี นั่นเป็นคนที่คอยปกป้องหมู่บ้าน แล้วที่เธอไปหาสุรี ก็เพราะเธอได้ทำบางอย่าง เพื่อป้องกันให้เด็กในท้องปลอดภัย แต่กว่าพวกเขาจะรู้ตัว มีนาก็ได้ดูดเอาของออกหมดแล้ว แล้วเธอก็จะจัดการกับสุรีทันที แต่โชคดีที่ทัมบีได้มาช่วยเอาไว้ เธอถอดหัวถอดไส้ลอยเข้าชนมีนาอย่างจัง มีนาที่เหมือนจะสู้ไม่ได้ เธอก็รีบหนีออกไป พอบีโมกลับมาถึง เขาก็เห็นว่าไฟนั้นไหม้บ้านจนหมด เขากรีดร้องอย่างกับคนสติหลุดเพราะเขาคิดว่าสุรีนั้นไม่รอด แต่ในความจริงไม่ใช่นะครับ สุรีเธอนั้นรอดออกมาได้ โดยคนที่ช่วยเธอก็คือทิงเก้นนั่นเอง แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บ เพราะก่อนหน้านี้เขาโดนมีนาเล่นงาน และจู่ๆเขาก็ได้ยื่นเส้นผมให้กับบีโม โดยเขาบอกว่าเส้นผมอันนี้ จะช่วยให้บีโมตามหามีนาเจอ ซึ่งมันเป็นเส้นผมของผีกระสือ ที่จัดการภรรยากับลูกของเขา เขาจึงฝากบีโมไปแก้แค้น ทางด้านบีโมก็ไม่รอช้า เขาให้เส้นผมนำทางไป มันพาเขาเข้าไปในป่า และก็เห็นว่าตอนนี้มีนาได้เป็นผีกระสือแล้ว เธอพยายามจะเข้ามาเล่นงานเขา แต่ทัมบีก็ได้มาช่วยเอาไว้อีกครั้ง และสุดท้ายบีโม ก็หาร่างของมีนาจนเจอ ซึ่งเธอถอดร่างเอาไว้ในป่าช้า แต่การที่จะเอาออกไปได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะมีนาได้ทำพิธีเรียกผี ให้มาเฝ้าร่างของเธอเอาไว้ พอบีโมได้เดินเข้าไปไกลๆ ผีพวกนั้นก็ได้โผล่เข้ามาเล่นงานเขา เขาพยายามตะเกียกตะกาย จนสุดท้ายก็สามารถเอาร่างของเธอออกมาได้ และเมื่อมาถึงบ้าน บีโมก็ไม่รอช้า เขาโยนร่างของเธอเข้าไปในกองไฟ นั่นจึงทำให้ทุกอย่างได้จบลง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น หมู่บ้านก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ หลายครอบครัวได้ย้ายกลับมาอยู่ภูมิลำเนาของตัวเอง และซูรีกับบีโมก็เห็นว่าที่นอกหน้าต่าง มีตาแก่บืออลังกับทัมบี ได้ยืนมองพวกเธออยู่ แต่นั่นก็เป็นแค่วิญญาณ เพราะครูใหญ่มาแจ้งว่าพวกเขาทั้งสอง ได้จบชีวิตลงเมื่อเช้านี้ บีโมกับซูรีก็เข้าใจเลยว่า ที่พวกเขามาปรากฏตัวให้เห็น ก็อาจจะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย แต่เรื่องก็ยังไม่จบนะครับ เพราะจู่ๆมีใครบางคน ได้เอาหัวของมีนาขึ้นมาทำพิธี เพื่อต้องการให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้สำหรับคอหนังผีไม่ควรพลาดเลยก็ว่าได้ เพราะตัวหนังนั้นดูสนุก ส่วนความสยองก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉากหลอกผี ปริศนาที่รอการคลี่คลาย แถมตอนจบ หนังยังได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ